เรื่องเสียงเห่าจากใต้ซากหิน เปิดเรื่องภูเขาถล่ม เวลาเช้าหลังฝนตกหนัก สถานที่หมู่บ้านเล็กๆใต้เชิงเขา เสียงฟ้าร้องในฉากเปิด ภูเขาสไลด์ลงมาช้าๆ ฝุ่นตลบ ชาวบ้านกรีดร้อง บ้านเรือนพังถล่ม ผ่านภาพเศษซาก เด็กและผู้ใหญ่บางส่วนติดอยู่ใต้ดิน ตัดภาพมาที่สถานีศูนย์กู้ภัย เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน ในค่ำคืนที่ฝนไม่ยอมหยุด หมู่บ้านริมเขากลายเป็นภาพโศกนาฏกรรม ทีมกู้ภัยมาถึง เวลา 1-2 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ สถานที่จุดเกิดเหตุหน้าหมู่บ้าน รถพยาบาลและรถกู้ภัยจอดอยู่ไกล ฮ่าฮ่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวไทยในชุดสีส้มวิ่งเข้าพื้นที่ สุนัขกู้ภัย6ตัวกระโดดลงจากรถขยับตัว ส่ายหาง พร้อมทำงาน พยาบาลสาวในชุดสีขาววิ่งถืออุปกรณ์มาพร้อมทีม เสียงพยาบาลเราต้องรีบช่วยให้เร็วที่สุด มีเด็กติดอยู่ตรงนั้น การค้นหาและช่วยเหลือ เวลาต่อเนื่องกลางวันถึงเย็น สถานที่บริเวณซากปรักหักพัง สุนัขดมกลิ่น เห่า ขุดดิน เจ้าหน้าที่รีบเข้าขุดตามที่สุนัขชี้ พบเด็กผู้หญิงรอดชีวิตเจ้าหน้าที่อุ้มขึ้นเปล พยาบาลสาวเช็ดเลือด เช็คชีพจร ทำแผล ผู้ประสบภัยร้องขอความช่วยเหลือ บาดเจ็บหลายราย เสียงเจ้าหน้าที่ตรงนี้ เจอแล้ว เร็วรีบเอาเปลมา ภารกิจยังไม่จบ เวลาเย็นใกล้ค่ำ สถานที่ซากปรักหักพังอีกด้านของหมู่บ้าน เห็นสุนัขอีกตัวนั่งเงียบเห่าเบาๆข้างกองหิน ทีมกู้ภัยรีบวิ่งไป ขุดพบคุณลุงคนหนึ่งรอดชีวิตแต่บาดเจ็บสาหัส เสียงพยาบาลพูดเบาๆ สูดหายใจลึกๆนะค่ะเดี๋ยวเราช่วยออกไป เสียงผู้ประสบภัย ผมอยู่ตรงนี้ ทั้งวันแล้ว ขอบคุณมาก ความหวังใหม่ เวลา ช่วงค่ำ สถานที่ลานด้านหน้าชุมชน จุดปลอดภัย ไปยังรถพยาบาลไฟกระพริบ ผู้ประสบภัยได้รับการดูแล บางคนกอดลูกหลาน น้ำตาไหล สุนัขกู้ภัยนอนพักข้างๆเจ้าหน้าที่ บางตัวมุดหัวเข้าไปในแขนเสื้อ พยาบาลสาวนั่งพักหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดเหงื่อ เห็นท้องฟ้าสีทองของเย็นวันใหม่ แม้ดินจะถล่มแต่หัวใจมนุษย์ไม่เคยพัง เพราะเรายังช่วยกันได้ เสียงเห่าที่มาพร้อมชีวิตใหม่